ลิกา อยู่ไหน หัวใจ ที่คร่ำครวญหา ทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิด อ๋อ
นะ
แม่ดอกบัวแดง
พอเป็นกระใส
ครับพอเป็นกระใสแม่ดอกบัวแดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกเนื้อแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม พอครับ พอดีว่าจังหวะเก็บหาดอกบัวจมน้ำไปก่อน
อ๋อจมน้ำซะก่อนทำไมไม่ใส่ชูชีพนะ
บึงบัวใส่ชุดสี แม่แป๊ดขอเพลงเก็บเศษแก้ว ดวงตาซื่อๆนี่หรือคือคนอกหัก ใครใจดำนะ ถึงมาคิดหักอกเธอ
ไม่รักทนไหวแล้วจัดให้ทุกเพลง
ต่อคิวนะคะ คุณแม่ ขอเพลงเมลอน
เมลอน
เต้นด้วย
เพลงนี้เนี่ยผมว่าไลอันไม่ต้องร้องผมว่าให้ไลอันเต้นดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไปเห็นมาว่าไลอันเอวดีมากเลย
โอ้โห ขนาดพี่โอยังเห็น
ใช่เลย
ฮะ เพื่อนพร้อมเต้นขออนุญาตเรียนเชิญสี่ยอดสามยอดกุมารมาด้วยนะครับ
เชิญนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สี่ยอดกุมารเชิญครับ
มาเร็วเร็วเลยมาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องอายคนเยอะแยะ
เร็วลูกเร็วไม่เลือกงานไม่ยากจนลูก เอาเร็วเร็วเร็ว
อาจารย์เตรียมเมลอนไว้หน่อยนะ
เอาละอาจารย์เดี๋ยวรับชมพี่โอร้องสักนิดหนึ่ง
นะฮะ เอางั้น
ดีแล้วคนเริ่มบานนะโอเคเริ่มจะได้ไม่อายเท่าไหร่นะครับ ครับครับครับเมลอนนะลูกนะ เมลอนนะลูก ฮะหนูร่อนยังไงหนูร่อนเลยลูก โอ้พร้อมเลยสิ อ่ะ
ดูสิ หุ่นอย่างนี้เอวจะพลิ้วไหวขนาดไหน
ยังไง จัดมาสิอาจารย์เมลอนยังไง
เมลอน เอาท่อนฮุกนะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอน
ร่อนไปลูกได้ตังค์ร่อนได้ตังค์ลูก
ลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอน
แม่มาให้ลูกขอบคุณคร
เดี๋ยว
มากครับ
มากายภาพบำบัดกันแล้วฮะ
อ๋อ พี่โอด้วยก็อยากเห็นเอวพี่โอ อยากเห็นเอวรุ่นใหญ่
ตั้งแต่
ยังไงใส่ยีนมาด้วยวันนี้ใส่ยีนมาด้วย
รุ่นนี้แล้ว ใส่จีนมาด้วย ขออนุญาตนะ
อาจารย์ เมลอนยี่เมลอนเมลอนเลย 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 ไอ้หนูเอาเอวอย่างเดียวหน้าไม่ต้อง
ครับแม่ยังไม่เห็นด้วย
แม่ยังไม่เห็น โอ้ยแบงค์มาแล้วแบงค์มาแล้ว
เอาอีก เฮ้ยแบงค์มาว่ะ
อ่ะเมลอนยี่เมลอนเมลอนเลย ปินปินเมลอนยี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนยี่เมลอนเมลอนเลย อยาก เอวพอได้แต่หน้าเนี่ยหน้าตรวจมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสามใบเถาด้วยครับ
ครับผม หมดกันสะสมมาเป็น10 ปีกู
เชิญเชิญเลยลูกเชิญเชิญ
ครับผม เดี๋ยว
ขอบคุณแม่อยากได้ตังค์ ให้ต้นเมลอนแล้วล่ะแม่
โอ้ยขอบคุณครับ ลุงนี้เล่นตั้งนานแล้ว
ขอบคุณครับแม่ครับ
ลุงนี้เมลอนตั้งนานแล้ว
นั่นแหละขอบคุณครับแม่ ขอเพลงแรงใจรายวัน
แรงใจรายวัน
เอาเว้นไว้ก่อนแล้วกันเว้นไว้ก่อนแล้วกันยังไม่แม่นเพลงนี้
เอาสักนิดหนึ่ง เอาเหรอ
เจ้าช่อมาลีด้วย ร้องไงนะเจ้าช่อมาลี
ร้องเพลงผู้หญิงให้แม่ฟังหน่อยดิ
เนื้อ
ไปไหนแล้วนะ
เล่นเมโลดี้เฉยๆ หยาดเหงื่อเพื่อแม่ ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่น้ำลำเค็ญ ชิ้นสวยเสื้อผืนเสื้อตัวนั้นบอกเคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำแข้ง ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ ครับ
นี่ ตามใจทุกเพลง
โอ้ยอันนี้สุดท้ายนี่เนี่ยไว้ แม่สุนีขออสงไขย
อสงไขย
ปล่อยความคิดถึง ปลิวไปใน อากาศล่องลอยหัวใจสะอาด ปล่อยไปแสนไกล กรุ่นกลิ่นบุงา พัดมาด้วยรักจากใจ เพียงหวังให้ถึง คนที่รอความ ครับ
อสงไขยเดี๋ยวก่อนจะไปเพลงต่อไปอีกสักหน่อยไหม
อะไรนะฮะ อสงไขยอ๋อ
อสงไขยไง
ขอบคุณมากครับ
ค่าอสงไขยท่อนเดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เท่ากับพี่ร้องเพลงเท่ากับพี่ร้องเพลงครึ่งเลยนะเนี่ย
ต้องค่าครับ โอ้ยครึ่งหนึ่งเลยเหรอ นานเท่าไหร่ก็รอ
จ้ะ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย
ถูกใจป๋า
ชอบไหมพี่ ชอบและไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงที่รักกัน นานเท่าไรก็รอ
เสียงปรบมือให้นิดนึง
เห็นท่าของพี่ไหม
เป็นไง
หน้าตรวจกระเป๋าเหลือเกิน
ไม่มีอะไร
ไม่มีนะ
มีแค่40 ดีกรี ไม่อยากจะบอกเลยอันนี้ไม่ธรรมดานะ นี่เขาเป็นพ่อค้าขายผลไม้
รู้ได้ไงฮะ
โอ้โหไม่เชื่อเดินผ่านละมุดหึงเลย
อ๋อ กลิ่
กลิ่นละมุด
นน้ำหอม
อ๋อเหรอ
ใกล้จะขาดหลุดลุ่ยหมดแล้วใช่ไหมเอ้ย
สงสัยกำไว้นานนะเปียกยุ่ยเลยฝั่งนู้นหยุดยิงกันก่อนนะฮะ
อะไรน่าเรียกตำรวจมาลงแล้วกัน
โอ้ย
คิดฮอดทุกคนนะคิดฮอดทุกคนโดนแล้วบ่พอนะเบอร์ที่ให้มา ยังแนบติดมือถืออยู่ ขอให้เหมือนเดิมไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม โอเคพี่ว่างๆไปตรวจเลือดหนูหน่อย
ขอให้เหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบ
โอ้ยต้องกราบขอบพระคุณด้วย
ครับผม
ใบสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวโลกของพึ่ง
ลบของพึ่งด้วย
ขอบคุณครับ
ลืมไม่ได้
ครับ โอเคโลกของ
ชักภาพนิดเดียว
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิ ต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน พอแล้วแม่เดี๋ยวซึ้งเกิน เหลือ20 บาท นางฟ้าตาน้ำผึ้งได้ครับ20 บาทนะได้ครับ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอหรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ หมดรอบครับ20 บาท ขอบคุณน้องด้วย
มาเป็นลำวงย้อนยุคเลย
รอครับ
นี่จริงๆจริงๆเขามีฟอร์ด้วยนะ
รักนะ ทำไม
เขาเอาฟอร์ออกเพราะกลัวแม่เดี๋ยวจะขึ้นมานั่งบนฟอร์แล้วจะเต้นกันไม่ได้จริงๆเป็นฟอร์ลำวง
ครับ อ๋อเป็นฟอนลำวงเหรอฮะ
ไม่งั้นนี่มาเป็นลอกเลยแบบเมื่อกี้เลย
ไม่งั้นเสียงข้อเข่าดังกว่าเสียงหนังอีก
นี่
อ่ะ แม่เพลงหนุนด้วยกัน รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเตรียมล้นข้ามปี เธอจ้าจะฟังให้ดี จบแค่นี้แม่
อ้าว
เพราะว่าจะได้อยากฟังต่องานต่อไป
อ๋อ
นี่เป็นจุดขาย
ไม่ งั้นเดี๋ยวไม่ตามไปฟังต่อ
ใช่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 
อยากจะบอกว่าจะเจอกับน้องไรอันแถวนี้อีกวัดหนึ่งที่กับทีมงานทีสตาร์โปรโมชั่นที่วัดหนองนกไข่วันที่ 27 ธันวานะฮะ เขาหาต่อแล้ว จะเลื่อนงานวัดมาเดี๋ยวไม่ตรงกับเลิกเขา
อ๋อ
วัดเขามีงานประจำปีช่วงนู้นอยากจะเลื่อนให้มาไวๆเหมือนกันพี่อะ
ครับ อยู่ก็ไม่ไกลไม่ไกลได้อยู่พี่ได้อยู่อีกแป๊บเดียวครับ
ไม่ไกลไม่ไกล ประมาณ 7-8 เดือน
เขาจ้างก็บุญหัวแล้วแม่ อะไรนะแม่เอารักไม่ทันมีรักหนึ่งเดินครึ่งทาง ต้องมาร้างอับปางแยกทางไป9 ปี ไม่ ปราณีเปลี่ยนแฟนเศรษฐีหน้าใหม่ ปล่อยช้ำระทมมอง ทุกหัวใจ ไร้ วิญญาณ ใบสุดท้ายนะฮะ ต่อเพลงอะไร เอาเพลงอะไร อ่ะคิดก่อนนะลูก สวัสดีเลยอันครับเจอกันอีกแล้วรามวิถี biker คนเดิมเรียนเชิญ biker อยู่ไหน biker มาข้างหน้านี้ นี่คนนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปตลอดเลยราชบุรีนครปฐมใกล้ๆจิ๊บๆที่แรกคืนนี้จะขอร้องเพลงด้วยหนึ่งท่อนแต่กลัวว่าล่วงเกินมากไปเลยขอฟังดีกว่าเพลงส่งแอลเรียนราม
นี่วิถี โอ้โห ส่งแอวเรียนล้าง
แต่ให้ร้องหนึ่งท่อนให้ร้องหนึ่งท่อนได้
นี่มาไมค์ตัวนี้เลย
ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนรามปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศา ท ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้น แทบจะขาด ค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรือนร่าง ขอบคุณมากฮะนี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปตลอดเลยขอบคุณมากครับนะฮะ
ครับผมส่งแอลซักสงสัยขับมอเตอร์ไซค์เยอะลมเข้าไปเยอะมากเลย
ขอบคุณมากครับ ไม่ใช่เสื้อเขานี่เสื้อมันลู่ลม
ฮะ เหรอ
ครับอ่ะก่อนจะไปเพลงสุด ทำไมตั้งนานไม่ขอที อะไรนะ ต้องให้สุดใจ
ต้องให้สุดใจ
ป๊อปปี้รู้จัก ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ40 บาทโอเคครับพี่
ก็คุยกันง่ายเนาะ
ก่อนไปเพลงสุดท้ายนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับกำนันบุญเชิดผู้ทองแล้วก็คณะกรรมการวัดด้วยนะครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ครับผม
และเพลงสุดท้ายครับเพลงนี้แด่ลมใต้ปีกครับ